ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับสาระดีๆกับผม sawang songmue ครับ วันนี้พามาดู ต้นซากุระครับ ที่ประเทศเดนมาร์กนะฮะ ที่เดนมาร์กเนี่ยเขาได้นำซากุระเข้ามาในประเทศเดนมาร์กด้วยนะฮะ จากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็นำมาปลูกไว้นะครับ ที่เมืองวอร์ดิงบอร์กก็มีอยู่หลายต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูหลายๆจุดว่ามีตรงไหนบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ในบริเวณนะครับ ขอโทษทีสุสานนะครับ ฝังศพนะฮะ ตรงนี้อยู่ที่สุสาน อยู่อยู่ห้าต้นนะครับ ต้นใหญ่มากเลย แล้วก็สวย เดี๋ยวพามาดูนะครับ มีโอกาสได้เห็นดอกซากุระ จริงๆสักทีนะครับ โอ้โห ไม่ต้องไปญี่ปุ่นเลย นี่ครับ ดอกซากุระ ง่ายๆ แค่มาที่วอร์ดิงบอร์กนะครับ อันนี้สำหรับคนไทยในคนไทยในเดนมาร์กนะครับ อ่าฮะ อืม สวยจังเลย แต่ไม่หอม ไม่หอม ไม่หอมนะครับ ไม่หอม แต่ดอกอาจจะสวย ครับมีโอกาสได้ ชอบมุมนี้มากๆเลย บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบายนะครับ ก็กลับ แล้วก็กลับมาที่สวย ตรงนี้นะครับดอกซากุระ ที่เมืองวอร์ดิงบอร์กครับ ลม ลมแรงใช้ได้เลยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราไม่ได้ทำงานกัน นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้เดินมาดู ต้นซากุระที่เขาได้พูดถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูซิว่ามีอีกไหมนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นในบริเวณสุสาน ใกล้ๆกับปราสาทวอริงบอกนะครับ ชี้พิกัดนิดนึงครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่และต้นที่ห้าอยู่ตรงนู้นเลย ครับ ครับและนี่ก็คือต้นซากุระอันสวยงามที่ประเทศเดนมาร์ก เมืองวอร์ดิงบอร์กนะผมก็ไม่เคยเจอนะครับ เพราะผมไม่เคยไปญี่ปุ่นเลย อ่า ตัวนี้ผมมาที่ประเทศเดนมาร์ก แล้วผมก็ได้เจอกับดอกซากุระ นะเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ มาถึง เดนมาร์กผมก็เจอ ดอกซากุระนะครับ สวยมากๆเลย อ่า โอเค ก็ถือว่าสวย ตามสไตล์ของเขานะครับ เออ นี่เห็นไหมครับ ดอกซากุระ สวยมากเลยแล้วก็ผมมี การสังเกตว่าต้นซากุระต้นนี้นะฮะเขา เวลาต้นเขาใหญ่เขาตัดเลยนะครับแล้วก็ให้เหลือกิ่ง ที่มันเล็กแบบนี้นะครับแล้วต้นเขาจะเป็นมันวาวอย่างนี้นะฮะ เนี่ยต้นโน้นอีกต้นหนึ่ง เห็นไหมครับต้นซากุระ เดินดูกันนะครับ ซากุระสวยๆ มีอยู่หลายต้นนะ ที่เมืองวอริงบอกในบริเวณตัวอำเภอเมืองวอริงบอกเนี่ยนะครับ เขาก็มีต้นซากุระ อยู่เยอะแยะเลย แต่เผอิญตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ในบริเวณสุสานนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นี่นะฮะ สวยมากเลยครับ ในฐานะที่เราเองก็ไม่เคยเห็นนะครับอะไรอะไรก็สวย แต่ถ้าเห็นแล้วก็เฉยๆนะครับมันจะ คุ้นตาไปแล้วถ้าใครอยู่ญี่ปุ่น ก็ไม่จำเป็น เพราะเจอบ่อยแล้วแต่ผมไม่เคยไปญี่ปุ่นแล้วผมก็ น่าจะไม่ได้ไปก็ มีโอกาสได้เจอที่ประเทศเดนมาร์กนะครับก็ถือว่าโชคดี โชคดีมากๆเลย โชคดีมากๆเลยที่เจอที่ประเทศเดนมาร์ก กับซากุระนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากเลยมีอยู่ห้าต้น เขาก็เอาไว้ให้ คนที่อยู่ในหลุมได้ดูนะครับอืม วันนี้แดดดี แดดดีมากๆ แดดดีมาก